ครับก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับฝายใกล้บ้านเหมือนเดิมเนาะ ทำไมกล้องผมมันไม่โฟกัสวะ นะเช้านี้ ก็วันที่2เนาะวันที่2ธันวา ตอนนี้ก็ 6:14 นนะครับนะ โอ้ย้อนแสงขออภัยนะ ก็ เมื่อคืนนี้นะผมตื่นมาพอดีเลยผมนอนไปตะวันหน่อยนะเวลานอนผมเคลื่อนเป็นหมุนเป็นอ้อมโลกเลยนะ ก็ ผมตื่นมา5 ทุ่มไม่รู้เท่าไหร่นะ5 ทุ่มหน่อยๆมั้ง เห็นแต่แม่ผม ออกไปแต่แม่ผมก็บอกว่าฝนตกหนักก็ไม่รู้ฝนตกเท่าไหร่เนาะ <coughs> เมื่อวานนี้ผมไม่ได้หลับตอนบ่ายนะ ผมก็นอนมาเรื่อยๆก็ไม่ยอมหลับสักที รอบสุดท้ายหอนาฬิกาเอ้ยขออภัยครับหอกระจายข่าวเนาะตอน4 โมงของอบต.ประกาศแล้วก็หลับไปตอนไหนไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าหอกระจายข่าวรอบบ่ายแก่ๆของอบต.นี่ก็4 โมงเย็นนะ ดังนั้นผมก็หลับไปเลยไม่รู้เรื่องเลยนะ แปลกนะ ช่วงที่ เริ่มนอนก่อนเช้าแล้วก็จนมาสายนี่นานนะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานก่อนนอนตอนบ่ายเมื่อวานก่อนหน้านี้ นอนตอนบ่ายบ่ายหลับ แล้วก็มา ตื่นตอนไปส่งแม่แล้วก็ไปบ้านเพื่อนแล้วก็กลับมาแล้วก็มานอนต่ออีกนะ ก็ตื่นมาจนเที่ยงคืนหน่อยๆมันก็ได้มาไลฟ์สดนะ มีเมื่อคืนนี้นะเมื่อวานนี้ก็นอน ไป4 โมงเย็นนะเวลานอนเคลื่อนเร็วมากอะ อยู่ดีไปนอนบ่ายแล้วก็บ่ายมาจากบ่ายโมงมา4 โมงเย็นกว่าเนี้ย เร็วนะปกติมันต้องค่อยๆเคลื่อนนะเวลานอน ผมว่าถ้าเวลานอนผมเคลื่อนเร็วอย่างเงี้ยนะ ผมว่าแม่งผมต้องไปกลับไปนอนกลางคืนตอนช่วงปีใหม่แน่เลยนะ สงสัยถ้าเวลานอนเริ่มเคลื่อนสงสัยต้อง เซ็ตเครื่องเสียงให้เร็วที่สุดนะ คือเอาไปตั้งไว้ข้างนอกก่อน จะต่อวันไหนก็ได้เนาะ คือ ไม่แน่นะ27บอกจะเอาไปตั้งไว้ใช่ไหมไม่แน่อาจจะเป็น26 25ก็ได้นะ เพราะปีก่อนๆนู้นผมก็เริ่มตั้งชุดเล็กเนาะ ตั้งไว้ก็เริ่มตั้งแต่25แต่เปิดเบาๆ ก็ค่อยๆยกออกมายกออกมาเนาะ ผมจำได้นะ FC เมื่อ5 ปีก่อนก็ตั้งวันที่28นะตั้ง28เปิด28เลยนะ ก็ปีนี้ก็นะ เหงาอีกนะอยู่คนเดียวนะ เผื่อไม่มามีใครมากอะคงอยู่คนเดียวนะครับนะ ผมไม่ซีเรียสนะอยู่คนเดียวหรืออยู่2คน3คนนะ ก็ มีหมาเป็นเพื่อนก็พอละนะคนไม่มาก็อยู่กับหมานั่นแหละนะหมาเราเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเป็น ครอบครัวเนาะแล้วอยู่กับหมานั่นแหละนะ ที่ถ้าผมเอาหมาไปบางแสนได้ถ้าเขาให้เอาหมาอะไรไปได้ผมโอ้ไม่ต้องมีแล้วเพื่อนอยู่กับหมานี่แหละนะ ทำคลิปไปเนาะเอาหมานั่งเบาะข้างไปนะ สบายใจนะ ผมก็เข้าใจนะที่เขาไม่อยากเอาไปไม่อยากให้เราเอาไปคือมันไปอึไปฉี่ตรงทะเลอะไรงี้เนาะตรงหาดไอ้ตรงทรายนะก็เข้าใจอยู่นะ ก็คือผมก็เห็นเอาไปแต่เขาไม่ได้เอาหมาใหญ่ไปไงเขาเห็นเอาหมาพันธุ์อะไรนะพันธุ์เล็กๆอ่ะพันธุ์พวกไอ้ ชิสุหรือเปล่าเนาะตัวเล็กๆนะ เห็นแล้วเขาเอาไปอยู่นะ แล้วก็มีสาย ดึงไว้นะ เชือกว่างั้นเถอะมีเชือกไว้นะคอยดึงหมา นะ FC ก็ตั้งแต่ตื่นมาก็ได้พักเดียวก็แพ้อากาศเลยนะ เริ่มแพ้จนมาตอนเกือบตี 5เนี่ยแพ้หนักเลยนะครับ ก็จะยินเสียงผมฟึดฟัดฟึดฟัดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับนะ วันนี้ผมก็ไม่รู้จะได้ถ่ายนานหมดนะ FC ก็ แพ้อากาศนะครับนะ วันนี้ฟ้าเปิดเร็วนะ ผมว่าไม่ถือว่าไม่เร็วนะเพราะว่ามันก็6 โมงเท่าไหร่แล้วเนาะ ผมว่าช่วงท้ายปีนี่แหละนะฟ้าจะเปิดช้ามาก จนไปถึงปีหน้า แต่กว่าฟ้าจะเริ่มเปลี่ยนแบบว่าฟ้าเปิดเร็วก็หน้าฝนเนาะประมาณเดือน6เดือน7นะ แต่ว่าก็เริ่มสังเกตได้ตอนสงกรานต์นะ ตอนที่ผมไปเล่นน้ำสงกรานต์กันก็ตอนที่ออกมาก็ฟ้าเริ่มสางแล้วนะ ฟ้าไปสางตอนตี 5:50นะตอนผมอยู่บางแสนนะครับ 2ก็เหลืออีกประมาณ 5-6 วันแล้วเนาะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปกรุงเทพหรือเปล่าถ้าไม่ได้ไปก็นอนอยู่บ้านนะ เพราะยังไงผมก็12ผมก็ต้องไปกดตังค์อยู่ดีแหละนะ ถ้าเงินเข้ารอบ2วันที่10ผมไม่กดวันที่10ก็ไม่รู้จะไปจ่ายงวดรถตอนไหนนะ เดี๋ยวก็ได้ออกไปใหม่เสียค่าน้ำมันฟรีๆนะ ว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยเจ้านี้มันกระแดกน้ำมันเหลือเกินนะเนี่ยเจ้าฟินนะ ใครบอกว่าประหยัดนะ FC คนไหนมีประวัติมีแล้วบอกว่าประหยัดนะลองเอามาขี่คู่กับผมดูดิ เอาง่ายๆเลยดูจากเกเลยนะ ก็คือขี่ไปล้อกัน ถ้าคุณน้ำมันครึ่งถังผมครึ่งถัง ถ้าคุณน้ำมันบนแดงผมบนแดงเงี้ยถ้าคุณเต็มถังผมเต็มถังอะ แต่ถ้าถามว่ามันก็อาจจะกินกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนะนิดตรงที่ว่า ผมตัวหนักกว่าไง แต่เนี่ยมันแดกเกิน ผมขี่สปาร์คประหยัดกว่าเยอะเลยนะ ก็คือแบบไม่ต้องขี่เร็วอะขี่มาเต็มที่กว่า60-70นะ ก็คือขี่เท่าๆกันไปเรื่อยๆนะ นะ FC พูดตรงๆนะสมมตินะถ้าผมไปกรุงเทพวันที่8เช้า ในความเป็นจริงอะวันที่11อะผมก็ได้กลับแล้วเนาะ ไม่8เช้าก็7เย็น นะ ก็ไปช่วงนั้นอะที่บอกแต่ผมก็ได้กลับวันที่11แต่ที่ผมจะกลับ12คือผมจะกลับมากดตังค์ทีเดียวนะจ่ายงวดลงงวดรถไปนะ จ่ายงวดรถไปให้มันเสร็จสับนะ นะ FC ผมก็น่าจะ ขอจบคลิปไปแต่เพียงแค่นี้น้ำมูกเริ่มไหลแล้วนะ มันแน่นแน่นจมูกไม่ไหลนี่มันไหลไงทรมานนะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ครับก็ไปแล้วครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ